สวัสดีครับก็ มี FC น้องคนหนึ่งนะฮะก็อยากจะ เขาอยากจะเข้าใจ delay นะ วันนี้ผมก็เลยมาปรับเสียง ใน multi effect ของผมเนี่ยนะ ที่มีเสียง delay อยู่ เขาให้มา น่าจะ 8 ชนิดนะฮะ ก็มีส่วนที่เป็นแบบ ภาค delay ที่ มีการเก็บสัญญาณ ambience ที่คมชัดกว่ากับอีกภาคหนึ่งซึ่งเป็นลักษณะแบบ echo นี่ก็คือมีความ สะท้อน ในหลายๆทิศทางเข้าหูนะครับซึ่งหลักๆแล้วก็จะให้ ภาค ความ กว้างสั้นยาวของจังหวะหรือช่วง duration time ในการสะท้อนกลับเนี่ยมาคล้ายๆกันหมดทุกตัวใน Multi Effect หรือ Effect Delay ที่มีตามท้องตลาดบ้านเรานะครับ รวมไปจนถึงบางตัวมี Tapping Delay นะ Tap Delay ก็คือ เป็น Tempo Delay ก็คือ ใช้ Delay ให้มัน บีด สะท้อนกลับหรือมีเสียงตามมา repeating เนี่ย ตาม สัดส่วนนับจริง แบบ Activity ก็คือใช้งานจริงกับจังหวะนั้นด้วยก็คือแต่ว่า one two three four อย่าให้เสียงเลยเป็นตึ้ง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 หรือตึ้ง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 ตามจังหวะเนี่ยก็สามารถกดแท็บ เหยียบตามจังหวะมันได้เลยนะครับ ซึ่งไอ้ลักษณะพวกนั้นน่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเพียงแต่ว่าเป็นฟังก์ชันในการใช้งานที่บางครั้งเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ มานั่งเลือกเอา millisec ของหางของ delay นั้นน่ะ ได้ เร็ว และปรับใช้งานได้เท่ากับจังหวะ beat บางเพลงนะแต่ว่าถ้าตั้งไว้โดยมวลรวมโดยรวมๆแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ใช้งานได้ดีนะครับทีนี้มาอธิบายเสียง delay ว่า เสียง delay ที่ มี ชุดของเสียงที่ตามมาน้อยเนี่ย เป็นแบบนี้นะฮะเราเรียกว่า dot delay นะฮะ มันตึงดึงแล้วก็หายเลย ละ จะสังเกตว่าเสียง delay เนี่ย เมื่อมันมีหางตามมามากมันก็จะรบกวนความคมชัดนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆเลย ของการใช้ delay ควรจะปรับ reverb ให้มีความฟุ้งกระจายความฉ่ำ น้อยลงมาครึ่งหนึ่งของการใช้ reverb ปกติที่เราใช้ส่วนตัวนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างอันนี้ นะครับ นะมันมีความฟุ้งกระจายหางมันจะมีความวิ่ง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 ของเสียง reverb อยู่เยอะนะฮะ แต่บางครั้งเนี่ยในพื้นที่ที่แห้งหรือพื้นที่ที่เปิดมากๆเนี่ย ความฟุ้งกระจายของ reverb เนี่ยก็จะช่วยให้เสียงกีตาร์คุณฉ่ำหวานขึ้นมาได้เยอะทีเดียว ถ้าคุณเร่งมันน้อยเวลาฟังจาก ambience บนเวทีหรือ ambience ใน สถานที่บางสถานที่เนี่ยสิ่งที่คุณตั้งไว้บางครั้งมันใช้ไม่ได้นะคือความฉ่ำมันต่ำไปมันทำให้เสียงกีตาร์คุณมันดาดหรือด้านจนเกินไปนะครับ อันนี้คือที่ผมปรับไว้ใช้ส่วนตัวนะครับ ทีนี้เรากลับเข้าเรื่องของ dot delay นะครับ อย่างเช่น นะครับ มันจะมีตามมาแค่2เสียง แล้วก็หายเลย มันจะมีความฉ่ำของ reverb อยู่นิดเดียวนะฮะ ครับ เห็นไหมฮะ แต่ทีนี้เวลาเราต้องการใช้งานมันเอามาเล่นเนี่ย เราได้สร้างเสียงเพิ่มเข้าไป นะครับ คล่อมหรือ ยกหรือตรงกับจังหวะของมัน ที่มันตามมาเช่น นะฮะลักษณะของ dot delay เนี่ยก็จะมีความ โดดเด่นตรงที่ว่าเสียงตามของมันนั้น ผมแบ่งเป็น2ส่วนก็คือตามแบบ repeat นะครับ แล้วก็เบากว่าเสียงแรก เสียงอันแบบที่2ก็คือแบบ delay ตามมาแล้ว reverse เสียงหลังดังกว่าเสียงหน้า จำให้ดีนะฮะ เสียงหลังเบาลงนะเบาลง ตึงตึงดึง เสียงหลังดังกว่า ตึงดึงตึงดึงตึงดึงอย่างนี้นะฮะ เราเรียกว่า reverse นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ reverse เนี่ยเดี๋ยวมันจะไปคาบเกี่ยวของการเลือกหางเสียงที่มี หน่วยนับของหางเสียงที่เยอะขึ้น อีก ตามลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานของ delay ให้คิดในเรื่องของ2อย่างนี้ก่อนก็คือ repeating เสียงตามมาเบาลง จะเบาในอัตราส่วนเท่าไหร่ก็ว่าไป แต่ถ้าเมื่อดังเท่ากันเมื่อไหร่ ตึงดึงเมื่อไหร่เนี่ยเป็นลักษณะแบบ reverse นะแล้วหลังก็สามารถเร่งให้ดังแซงตัวหน้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ dot delay จึงเป็นลักษณะการใช้ delay ที่มีลักษณะคล้ายๆเกือบ น่าจะเป็น reverse ด้วยซ้ำนะครับ เสียงหลังก็จะดังกว่าเสียงหน้า เช่นเดิมนะเอฟเฟกตัวนี้ผมก็ใช้ Vox Stomp Lab 2G นี่แหละนะครับเขาให้ delay มาถึง8ชนิด ก็คือชนิด Type A กับ Type E Type E เนี่ยน่าจะเป็นการให้เสียงแบบ Echo เลย นะ Type A เนี่ยก็น่าจะเป็นตั้งชื่อไป A นั่นแหละนะฮะ จะตั้งเป็น B ก็ยังกระไรอยู่ก็ตั้ง E ไปซะเลยนะเป็น A กับ E นะอย่างละ4เสียง ก็เสียงแรกก็จะเป็นลักษณะแบบ short time ก็คือ millisec เนี่ยศูนย์จากอะไรนะ1ถึง99 millisec นะตามตารางของ delay ไม่ว่าจะเป็น effect multi effect ของ Boss ของยี่ห้อดังๆ หรือ multi effect หรือเอฟเฟกก้อนที่เป็น delay เขาก็จะให้มาแบบนั้น มันจะคล้ายๆกันหมดนะ เมื่อเราต้องการใช้งานมันเนี่ย แค่ปรับ เห็นไหมเมื่อเราดีด เหลือตึ๊ดตึ๊ด นะ ดีดพร้อมกัน นะ ในสเกลเนี่ยเราสามารถที่จะเล่นได้หลากหลายนะครับ หรือจะเป็นลักษณะแบบการเล่นคอร์ด นี่เป็นลักษณะแบบ dot delay นะฮะ คุณอยากได้ช้าเร็วคุณก็ไปปรับที่เอฟเฟกต์ของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นหางมันก็จะไม่มีรบกวนมาก แต่วิธีเล่นของเรานั้นมันก็จะ เป็นตัวส่งให้ delay นั้นทำงานแล้วก็ เอาง่ายๆแล้วกัน พวก delay เนี่ยเป็นเอฟเฟกต์เพื่อความบันเทิงเท่านั้น <laughs> เอาไปใช้งานจริงเนี่ยผมว่าบางทีมันก็ไม่ได้ ยึดโยงอะไรกับมันมากมายนักนะครับ เป็นลักษณะของการเอามาโชว์ skill ส่วนตัวโชว์ความเท่ของเสียงของมือกีตาร์ของนักกีตาร์ของการใช้งานซะมากกว่า เอาไปใช้จริงๆในเพลงในอะไรเนี่ยผมว่ามันมีน้อยมากนะครับ ถ้ามีก็เห็นชัดๆเนี่ยอย่างอีริกจอห์นสันเอ่ยหรืออะไร หลายๆคนที่เขาใช้ภาค delay เนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมกับเพลงของเขาในการที่ทำอัลบั้มออกมาเนี่ยก็มีไม่เยอะคนเนี่ยอย่างจิมมี่เฮนดริก นะก็เอาลักษณะ reverse delay มาใช้กับเพลงหลายๆเพลงของเขานะหลายเสียงเป็นเจ้าแห่งการแต่งเสียงเลยนะจิมมี่เฮนดริกเนี่ย เราเท่านั้นก็ที่ดูแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะที่เอามาใช้แบบโดดเด่นนะก็จะมีก็จะอย่าง จอห์นเมเยอร์ผมไม่แน่ใจว่าใช้หรือเปล่านะเพราะว่าผมฟังดูบางทีผมก็ จับไม่ได้หมดไม่ได้เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปฟังไล่ฟังจอห์นเมเยอร์เพราะว่าถ้าผมจะฟังจอห์นเมเยอร์ผมก็ไปฟัง สตีวี่เรย์ไปฟังจิมมี่เฮนดริกนะก็จะได้ต้นกำเนิดกว่า แล้วเราก็จะได้แนวทางวิธีการเล่นที่เป็น original แล้วก็เอามาปรับปรุงให้กับวิธีคิดวิธีเล่นของเราได้ดีกว่าที่จะไปก๊อปปี้อย่างจอห์นเมเยอร์ไปก๊อปปี้อย่างมือกีตาร์อะไรเก่งๆเนี่ย เพราะเมื่อเราไปฝึก original เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะแตกแขนงสาย ความคิดความชื่นชอบส่วนตัวได้ออกไปหลากหลายมากกว่านะครับ อย่างถ้าเราอยากจะไปเล่นพวกแนว neo classic เราก็ไปฝึกลูก lick ที่มันเป็นธรรมชาติของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นคือผมนะแต่หลายๆคนคนอื่นเขาก็ไม่ใช่เลือกที่จะเลือกอย่างนี้นะครับ อ้าวกลับมาเรื่องที่ delay นะครับเห็นนะ เสียงมันน้อยนะครับแต่เราเล่นเป็นตัวทำให้มันมากขึ้น นะครับ เหมาะสำหรับเอาไว้เล่นโชว์เท่านั้นนะ เอาตัวที่2มาดูกัน นะครับผมก็จะปรับไว้เป็น แบบนี้ ตัวที่2เนี่ย เอาละมันจะเริ่มมี repeat ชุดของการ Copy เสียง หลัก แล้วมีตามมาตัวนี้มันเป็นชนิดที่2ที่ delay ตัวนี้ให้มาซึ่งมันก็หมายถึงว่า millisec มันก็จะเยอะขึ้นจาก100ถึง500มั้งฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ100 millisec ถึง500 millisec ครับ แล้วมันก็จะมี เลเวลของการ repeat ให้ตามมาซึ่งตรงนี้คุณก็สามารถที่จะปรับเป็นแบบ reverse ได้แต่ หางมันจะเยอะขึ้นนะครับผมก็เลยทำมาให้ฟังอยู่แค่นี้นะครับ นะ มันจะมีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็เบาลงไป ซึ่งลักษณะแบบนี้มันก็ ไม่ได้มีอะไรมากเพียงแต่ว่าให้หางมันเยอะขึ้นนะก็แล้วก็ สามารถปรับช่วง timing ในการตามมาของมันได้นานขึ้นนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับพวกนี้ อ้าวตัวต่อไป ทีนี้ ตัวนี้แหละ ยาวยืดเลยหางมัน เห็นไหมฮะ ซึ่งหมายความว่า ฟังก์ชันของ delay เนี่ย มันให้มาหลายตัวก็จริงแต่เป็นลักษณะแบบ สมสูตรเซตสำเร็จรูปให้คุณสามารถที่มาปรับเริ่มต้นที่ค่าพารามิเตอร์ของความ หน่วงของหางมันจาก 500 ถึง 1,000 millisec นะครับจนสุดท้ายเนี่ยเป็นลักษณะแบบ เอาไปใช้กับ looping เลยก็คือมันจะ record เหมือนเครื่องบันทึกเลยฮะ นะแล้วมันก็สามารถเล่นซ้ำได้30 วินั่นไงนะครับนี่คือลักษณะของการ duplicate หรือการทำซ้ำของเสียงแล้วก็ส่งออกมาผ่านทางเอฟเฟกต์นะครับไอตัวเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรมันก็ให้เสียงหางที่ยาวขึ้นแล้วก็ให้ช่วง duration time repeating เนี่ยเยอะขึ้น เริ่มต้นที่ 500 ถึง 1,000 เลยนะครับซึ่ง effect multi effect ที่เป็น delay ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะก้อนหรือ multi effect ก็จะให้มาลักษณะแบบเดียวกันแต่ทีนี้อยู่ที่ยี่ห้อไหนล่ะที่จะ cut เสียงรบกวนได้ดีกว่ากัน ถ้ายี่ห้อไหนสามารถที่จะ cutting เสียงรบกวนหรือนะหรือฟังดีให้คำนี้หรือ เขาเอาเสียงรบกวน ambience ของหาง delay นั้นมารวมกันเป็นเสียง decay นะฮะ ซึ่งก็จะทำให้เวลาดีดเนี่ยมันจะมีหางรบกวนออกมาเป็น คล้ายเป็นเสียง harmony คล้ายเป็นเสียง soaring หรือเสียง hum ของนักบวชของเสียงอะไรก็แล้วแต่ ที่ออกมาจากกลุ่มมวลผู้คน ส่งเสียงออกมาแล้วมีเมโลดี้ตามโน้ตที่เราเล่นนะเคยได้ยินฮะเห็นฮะมีหลายยี่ห้อที่ทำออกมาก็เวลาดีดก็จะมีเหมือนมีเสียงคอรัสเสียง phaser อะไรตามออกมาเป็นกำแพงอยู่ข้างหลังมือผสมกับเสียง โน้ตกีตาร์ที่เราเล่นนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็เป็นความพิเศษในฟังก์ชันของเขาที่ทำออกมานะครับเอาละ delay แบบ reverse แบบ repeating ก็มีความหมายแบบนี้ นะอันนี้ผมปรับไว้ไวหน่อย นี่ repeat แล้วหายไป นะครับ ไอ้หางตัวนี้แหละ หนึ่งความสั้นยาวเลือกด้วย ช่วง ความห่างของเสียงที่ตามมา ที่ผมบอกแล้วตั้งแต่1ถึง99 99ถึง100นะ ก็99ถึง100อะไร100ถึง500 500ถึง1000นะมันก็จะมีแบ่งเป็น4โซนนี้นะหลังจากนั้นนี่ก็คือแค่หางมันก็คือ repeating หรือ rating อะไรต่างๆแถมซ้ำไปกว่านั้น delay บางรุ่นมี Depth หรือ deep ของเสียง บางรุ่นมี detune <laughs> ปรับให้มันเกิด phasing ของเสียงหางตามมาที่มีหวงหวงแหวงแหวงด้วยนะ แถมบางรุ่นมีลักษณะแบบ stereo delay ถ้าคุณใช้แค่ mono LR ออกตู้ลำโพงตู้เดียวก็ความรู้สึกก็จะไม่กังวานอย่างพวก DD3 เนี่ยดิจิตอลเนี่ย ของ Boss เนี่ยผมมีอยู่ตัวนึงก็เคยใช้อยู่ก็มี output เป็น LR ก็คือซ้ายกับขวาออกไป พอต่อ 2 ตู้เนี่ยโอ้โหสวรรค์จริงนะครับ ทีนี้อย่างของเอฟเฟกรุ่นใหม่ multi effect รุ่นใหม่ก็มีอย่างนั้นแล้วนะฮะ ให้เราเลือก delay ที่จะเป็นแบบออก 2 ตู้ ออกแบบสเตอริโอระบบสเตอริโอได้นะครับ เมื่อเราเลือกตัวที่มีหางเยอะๆสำคัญแหละ reverb คุณถ้าจะใช้ร่วมด้วยควรจะน้อยที่สุด อย่าเยอะนะฮะ ครับ อ้าว ผ่านไป มาดูตัวถัดไปนะฮะ8มันต้องลดลงสิ7ตัวต่อไปที่เขาให้มาแบบตัว E หรือ Echo เนี่ยมันก็หางมันก็จะยาวมาก บางทียาวแบบ Infinity เลยนะฮะ คุณลด volume กีตาร์มันยังดังอยู่เลย อยู่นะ มันเกิดจากเอฟเฟกต์อะไรทีนี้ นะครับเกิดจากตัวเอฟเฟกต์ที่เราตั้งไว้ นะ ลด มันก็เท่านั้นเองก็คือให้หางที่มันก้องกังวานสะท้อนกลับไปกลับมาเหมือนเรา สร้างเสียงความรู้สึกนี้อยู่บนหน้าผามีความ กว้าง horizontal ที่กว้าง depth ที่ลึกและสูง นะ horizontal ก็คือในแนว ระนาบเนี่ยที่กว้างไกลแล้วมีความลึกด้วยมี การสะท้อนในระนาบมีการสะท้อนในแนวลึกแนวดิ่ง ก็ลักษณะแบบ Echo ก็จะให้จำลองเสียงเหมือนแบบบนหน้าผาที่มีหน้าผาสูงๆต่างหากเยอะๆเหมือนแคนยอนเหมือนอะไรพวกนี้นะฮะ นั้น F multi effect บางตัวก็ให้ออกมาหรือ Effect บางตัวก็เขียนแบบ Canyon Delay <laughs> ก็เป็นลักษณะแบบนี้ฮะ สะท้อนมันทุกที่ทุกทางเลย นะครับ นะครับ คงจบเท่านี้ delay เพื่อความบันเทิงนะ มันเอาไปใช้งานอะไรเยอะแยะมากมายหรือใช้งานจริงมันก็ไม่ได้นะแค่โชว์เล่นหรือโชว์ให้หูเรารู้สึกปลอดโปร่งรู้สึก ล่องลอยไปกับเสียงที่ กังวานเหมือนอยู่ในสวรรค์นะหรือจะอยู่ในนรกไม่รู้รกหูมากนะบางที เพราะฉะนั้นการใช้ delay ง่ายๆเลยหนึ่งฮะคุณจะต้องลดการใช้ reverb ลง นะครับแล้วเลือกเสียง delay ที่มีมวลของเสียงไม่กวนกันมากถ้าคุณจะเล่นเป็นลักษณะแบบเสียงหลังตามมากกว่าเสียงหน้าก็ไปฝึกเทคนิคพวกดีดคร่อมสายคร่อมจังหวะของ dot delay เอานะครับหรือถ้าคุณจะเอาผมมีอยู่ตัวนึงที่ผมปรับใช้งานก็ให้ดูนะจะวางว่าจะวางแล้วเชียว ผมปรับใช้งานผมก็ใช้อยู่แค่นี้นะฮะสมมติว่าผมไปโซโล่ที่เสียงแตก นะถึงได้บอกแล้วว่ามันใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ เอาไปใช้งานจริงๆก็ใช้อยู่ประมาณนี้ฮะ นะครับ ก็ใช้อยู่แค่นี้นะฮะ เยอะกว่านี้ก็รกแล้วนะครับ อ่ะ นะก็ประมาณนี้ก็เหลือเฟือเลยฮะ เยอะไปด้วยซ้ำนะครับ ก็มีบางเพลงเท่านั้นที่ได้ใช้นะของพวกนี้ ก็ไปปรับกันให้สนุกครับ ขอบคุณมากฮะที่ทนดูกันมากับคลิปที่ผมว่ามันเป็นคลิปที่ผมใจจริงผมก็ไม่ได้อยากทำนะ ลักษณะแบบนี้เพราะว่า มันก็ไม่ได้ สร้างให้คน พัฒนาอะไรขึ้นมามากนอกจากรู้อะไรขึ้นมาบ้างหรือรู้อะไรที่รู้แล้วนะ แต่ว่า ก็ยังเห็นใจคนอีกหลายคนที่ยังไม่เข้าใจ นะครับเพราะฉะนั้นปรับ delay ยังไงให้มันออกมาคมฟังดูดีหรือไม่รกจนเกินไปหรือ ใช้งานมันอย่างเข้าใจนะครับขอบคุณมากฉะนั้นผมเนี่ยก็พยายามที่จะทำอย่างนี้นะ เพื่อที่จะทำในสิ่งที่ ไม่ค่อยมีใครพูดให้ฟังได้แต่ฉงนสนเท่ ว่าเอ๊ะเขาปรับกันยังไงเขาทำยังไงนะครับ ไอ้สิ่งที่ผมพูดไปถูกบ้างผิดบ้างแต่อย่างน้อยๆก็มีส่วนที่กินได้ ปลาปักกระเป้าที่บอกว่าพิษร้ายแรงลำตัวมีหนามอย่างน้อยมันก็ยังมีส่วนที่กินได้ครับ ทุเรียนเนี่ยหนามเยอะเลย บางคนเนี่ยอาจจะเป็นครูเป็นอาจารย์ที่ปากร้ายมากโอ้แต่หนามเนี่ยแต่แกะข้างในแล้วหวานหอมบางคนบอกเหม็นนะ <laughs> ไง ปลาร้าเนี่ยบางคนบางพวกไม่กินเลยบางพวกบอกโอ้ของโปรดเลยนะ แล้วมันก็มีส่วนที่ใช้งานได้ดีนะเราไปใช้ได้ดีด้วยแล้วเป็นที่ชื่นชอบด้วยนะครับก็อย่าไปผมก็ไม่ซีเรียสนะ ขอบคุณมากนะครับเข้าใจความหมายนะฮะขอบคุณครับ